สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับก็หุมกันอย่างอีกเนาะนี่น้องพี่เนาะ
ท่านพระครูปลัดสมพงษ์สัมมจิตโต
โอ้ย
ท่านพระครูเก่งเจ้าอาวาสนักพัฒนา
เมียงูด้วยครับเด้อปล่อยเมียงูแล้วครับพี่น้องครับ เมียงูปล่อยแล้วนะเมียงู
ครูสิริสาครธรรม เจ้าอาวาสวัดท่าประดู
เขาปล่อยเมียงูนะครับ
ผู้เปี่ยมด้วย
เขากำลังอุ้มเมียงูอยู่
ความเมตตาวันนี้เดินทางมาในงานประจำปีปิดทองนมัสการหลวงพ่อพระพุทธกัสสปะและหลวงปู่ทองอยู่ในค่ำคืนสุดท้าย กราบนมัสการไปยังท่านพระเถรานุเถระพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง ก็ขอกราบขอบคุณในความเมตตาของท่านพระอาจารย์ ที่เดินทางมาจากอารามวัดคลองพระเดือได้มีโอกาสมาถึงมากองกองประชาสัมพันธ์เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล
เมียงูครับเมียงู
ได้หันหน้า
เออสอนเด้อพี่น้องเอ้ย
มาถึงอย่างลานบุญลาน
สอนบ่พี่น้องเอ้ย
ผ่านประตูแรกมาท่านพระอาจารย์ก็บอกแล้ว
คักบ่คักแล้ว
จะจับจองทำบุญดอกไม้ธูปเทียนทองบุปผามาลัยเนี่ย
ดังบ่ดังกับเบิ่งเอาล่ะพี่น้องครับ อีหลาดังบ่ดังกับเบิ่งเอา
ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการวัด ไม่ว่าจะเป็นคณะคุณครู ไม่ว่าจะเป็นคณะอาจารย์จิตอาสา เป็นสะพานบุญ
เสือขายดีบัดนี้เอามื้อนี้เอา
ไปจับจองดอกไม้ธูปเทียนทองกันได้
เสือกับพ่อเสือ
ทางวัดไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ใดๆ
ขายดีเนาะเสือเนาะ
คือสุด
ขายดีนี่มื้อนี้
ท้ายสุดจริงๆหลังจากอีกไม่กี่ชั่วโมงท่านต้องรอไปจนถึงสามร้อย
ช่องเสียบีมีบินโดรนครับบินโดรนมุมสูงครับสวัสดีครับครับช่องเสียบีบินโดรนครับ
สุดท้ายของงานตรงกับวัน
บินโดรนมุมสูงครับพี่น้องเด้อช่องเสียบีครับ
ธันวาคม วันดียังไงล่ะก็พรุ่งนี้เป็นวันแห่งความหวัง วันแห่งความรอคอย เขาว่าสาธุชนท่านใดที่มาติดผ้าป่าสายสว่าง หรือว่าผ้าป่าลอยฟ้า ของวัดท่าเสาในคืนสุดท้าย ได้ทำบุญแล้วในแต่ละค่ำคืนได้รับอั่งเปานำโชคคืนนี้มีจริงหรือเปล่าอาจารย์เท่ามีด้วยใช่ไหม
ให้ชมบรรยากาศครับเจบีบรรยายแล้วกันครับให้บรรยายโดยภาพครับพี่น้องครับ
เนี่ยละจ้ะ โชคใหญ่บุญใหญ่อยู่ที่หน้าท่านแล้ว
คอมเมนต์มาหลายๆมึงดูพี่น้องมึงบรรยากาศแล้วเป็นจังได
ท่านใดมีจิตศรัทธาติดผ้าป่าสายสวรรค์สองร้อยรับอั่งเปานำโชค เราอย่าคิดว่าเรามาซื้อหวย เราคิดว่าเรามาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังเก่าและศาลาการเปรียญที่ได้ทำการชำรุดทรุดโทรมไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ทำบุญสองร้อยรับอั่งเปาของดีกลับบ้านจาก สี่โมงเย็นพรุ่งนี้ คุณพ่อคุณแม่ค่อยไปเปิดลุ้นเอานะขอให้ได้รางวัลใหญ่กันทุกคนทุกท่านโมทนาด้วยนะครับมีไม่กี่ชุดแล้วคุณแม่นี่เลยจ้ะอั่งเปาอยู่นี่คุณแม่มาแล้วขอให้คุณแม่และครอบครัวร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลใหญ่วันนี้มาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ วัดท่าเสาหลังจาก คุณแม่จะพบแต่ความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรืองสมดังชื่อหลวงพ่อรุ่งด้วย
ว่าเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เพราะว่าวันนี้ลูกศิษย์หลวงพ่อรุ่งเดิน
โดนมุมสูงลงกันโดนมุมสูงลงกันเอาโดนลงกัน
ก็คือท่านพระครูศรีสาครธรรม
โดนเมื่อยแล้ว
วันนี้จะให้ความเมตตา ได้เจิมหน้าผากเสริมมงคลชีวิตให้กับศิษยาสานุศิษย์ท่านไม่ต้องเดินทางไปถึงอย่างวัดท่ากระบือแล้ววันนี้มาที่นี่จ้ะ
พ่อเอก
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
มาที่ซื้อบัตร
เมตตามาแล้วนะครับแล้วคุณแม่รับอั่งเปาหรือยัง
พ่อพ่อ
นะครับคุณแม่ทำมาสองร้อยอั่งเปาอยู่ไหนอาจารย์เท่า
ซื้อบัตรแข็งอ่ะ อยู่ไหน อยู่รถ
อั่งเปายังไม่มา
เดี๋ยวรออยู่นี่เดี๋ยวพ่อเอกไปเอาบัตรก่อน
นี่คุณแม่รอเดี๋ยวนี่ได้แล้วนะแม่นะอั่งเปาสองร้อยทำบุญติดข้าป่าลอยฟ้า นะครับได้บูรณะปฏิสังขรณ์ วันนี้วันเดียววันสุดท้ายเท่านั้นคุณแม่ใจเย็นๆใจโล่งๆพรุ่งนี้สี่โมงเย็นคุณแม่เตรียมถึง
เข้าแถวครับเข้าแถวนะครับ
รางวัลใหญ่
โอ้อุตส่าห์ลีมากไหม
ไม่ว่าจะเป็น
อุตส่าห์หัวลีมากสิไหม
เก่าหรือว่าศาลาการเปรียญยังรอเศรษฐีผู้ใจบุญมาบูรณะอยู่จ้ะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านสาธุชนขอคนละแบงค์คนละใบคงไม่มากเกินไป ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านคุณแม่นี่ เพื่อโมทนาทำบุญอั่งเปาอีกสองร้อยอาจารย์เท่า อาจารย์ใบหน้าชลาแววตาทารกโฆษกชื่อดังวัดท่าเสา ได้มีโอกาสจัดเตรียมอั่งเปาไว้ให้แล้วด้วย ท่านอาจารย์เท่าอย่าเก็บรางวัลใหญ่ไว้คนเดียวนะ ให้ชาวท่าเสาเศรษฐีกับทุกแบบโมทนาด้วยนะแม่นะ ทำสองร้อย ได้อั่งเปาด้วยเป็นยังไงล่ะ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วต้องที่วัดท่าเสานี่แหละครับใต้ร่มบารมีของหลวงพ่อพระพุทธกัสสปะ ได้มีโอกาสโอ้ ขอกราบนมัสการท่านพระครูด็อกเตอร์ประหลัดสมศักดิ์ด้วยขอวันนี้ ได้เดินทางมาจากอารามวัดอ้อมน้อย สงสัยจะเตรียมมาเอาซะหน่อยแล้วผมว่าไม่ธรรมดาพระคุณเจ้ารูปนี้เป็นนักโฆษกเสียงทองไปวัดไหนอารามไหนต้องหยิบจับไมค์ถวายเสียงเป็นพุทธบูชาก็เดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนกันไปผมเองก็ได้ความรักความเมตตาจากทีมงานของคุณผู้ใหญ่น้อยซอยเทพนะครับคงจะประมาณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คิวนี่คือต่อแถวนะครับต่อแถวรอถ่ายรูปครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
มาถึงแล้วขอเชิญเลยจ้ะโอ้
สะอ้อนเป็นเนาะพระเอกสะอ้อนเนาะ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลย
นี่ล่ะ มาแต่บ่มีเด้บ่เห็นบ่มีเด้
ยากแฮงเนี่ย
เห็นอีหลานี่แหละครับผู้เดียวเด้อีหลี
ครับ
เห็นแล้วแบบขนลุกนำอีหลา
เนาะ
ต่อแถวยาวพี่น้อง
เออ
สุดยอดเลยครับ
พุ่นน่ะยื่นทาเบิ่งทาแนมอีหลานี่นะครับบรรยากาศในโซนกรุงเทพปริมณฑลก็ประมาณนี้ครับ ต่างจังหวัดก็อีกรูปแบบหนึ่งครับพี่น้องครับ
มีโอกาสเดินทางมาถึงงานประจำปีวัดท่าเสาในค่ำคืนสุดท้ายผมเองต้องไปแบบบรรยากาศแบบเร็วแบบเร็วจะให้ช้าๆเดี๋ยวไม่ทันการไม่ทันกินเพราะฉะนั้นในช่วงหัวค่ำแบบนี้แดดร่มลมเย็นวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์หลายๆท่านไม่ได้ไปประกอบกิจทำงานที่ไหนอยู่ได้เลยที่คุณแม่แก้วโมทนาคุณแม่ร้านไหนเนี่ยคุณแม่โอ้โหใจจริงๆตั้งใจทำบุญแบบ
เข้ามาเลยครับ
โอ้โหแม่ครัวท่าเสา
กล้องไว้
ทำไมสวยและอยากใจบุญเนี่ยทำบุญติดพระป่าห้าร้อยแล้วอยู่ที่วัดเสาเนี่ยโอ้โห
ครับสวัสดีครับ ครับผม มาไหมเอากล้องไว้เป็นเป็นไทยเอาไปเลยครับต่อคิวคนเสือดำเนี่ย โอ้ไม่มีเลยผมเพิ่งแลกให้พ่อทักไป ครับเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับหน้างานครับพ้อกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นำเด้อ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ